สนับสนุนโดย Select Tuna หนึ่งในผลิตภัณฑ์บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน
เป็นยังไงคะกูเห็นว่าไปเที่ยวเทศกาลโฮลี่
โอ้ยเทศกาลโฮลี่เนี่ยสนุกมากๆเลยคือใครที่เคยไปอินเดียต้องลองไปเทศกาลนี้
อืม ใช่
มันให้ความรู้สึกว่าแบบเป็นอินเดียแท้ๆเลย
จริงป่ะเราเคยเห็นภาพเนาะมันก็จะแบบทุกคนก็จะสาดสีใส่กันอย่างนี้แล้วรอดมาได้ยังไงอะ
อืม รอดมาได้ยังไง <laughs> ฉันสวย
<laughs>
<laughs> และอ้วนมาก <laughs> สาดสีเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม
แต่ก็จะมีการ ร้องรำทำเพลง เต้นรำบางบ้านเนี่ยเขาก็จะเปิดบ้านต้อนรับคนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนคนแปลกหน้ามีการกอดกัน
อ่ะฮะ อ๋อเหรอ อ
พูดถึงสิ่งดีๆให้แก่กัน
ื ม
มีความสุขมากๆ แล้วก็มีบ้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
น่ารักมากๆเลยคือ
ทำไมฮะ
นอกจากจะให้เราเนี่ยเข้าไปเต้นร้องรำทำเพลงได้แล้ว
อืม
ทำขนมให้เรากินด้วยค่ะ เป็นขนมอินเดียที่อร่อยมาก
แสดงว่า แสดงว่าเขาเห็นว่าเธอเต้นถูกใจ
เขาเห็นว่าเราหิวและอ้วนมาก
<laughs> ใช่ไหมขนม่ที่ว่านี่คือขนมอะไรคะกู๊ด
ใช เขาเรียกกันว่าลาดู หรือว่าคนไทยเรียกว่าลัทูทู
ลาด อ่ะคราวนี้วิธีทำยากไหมคะดูเครื่องปรุงส่วนผสมแล้วมันน้อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
มันน้อยมากเลยค่ะวิธีทำเนี่ยง่าย
ดูง่ายมาก
ก็แค่อย่างแรกเลยค่ะ เราก็จะเอามะพร้าวเนี่ยค่ะมาขูดก่อน
ทำอะไรคะ อ๋อมะกรูดมะพร้าวมา
อ่า โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเอามะพร้าวที่นิวขูดกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้แล้ว
มาผสมกัน
มาคั่วอ่า แล้วก็คั่ว คั่ว คั่ว เราจะใช้เนย
อืม
อันนี้เราใช้เนยจืดในระหว่างนี้ค่ะ
ทำอะไรอีกคะ
อ่า เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเมล็ดกระวานค่ะ มาแกะค่ะ เอาเมล็ดด้านใน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมล็ดกระวาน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 
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าของแบบนี้ซื้อได้ที่ไหน ร้านขายของชำ ร้านขายเบเกอรี่ทั่วไปก็มีค่ะ
เฮ้ยมันหอมอ่ะเมล็ดกระวานหอมอ่ะ
อือหือ เขาเรียกกระวานเขียว
มันมีกระวานเขียวกระวานแดงเหรอคะ
กระวานเขียว กระวานดำ กระวานน้ำตาล
อ๋อแล้วทำไมอันนี้ถึงต้องใช้กระวานเขียว
กลิ่นค่ะ หอมมาก
อุ้ยหอมมากจริงๆ
ไม่พักค่ะ
ไม่พักเหรอคะ
ใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ
จัดไปค่ะ เราชอบกินนมข้นหวาน
ค่อยๆใส่ค่ะ จะดมทำไมมันก็
อยากกิน
ค่อยๆใส่นะจ๊ะ
อ่ะ
แป๊บนึงนะ
ร้อยค่ะ
นี่มันก็จะร้อนนิดนึง
สุดยอด อ่ะ ขอปั้นด้วย
เอา เอาเนย เอาเนยทามือก่อน
เพราะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ติด ถูกปะ
เหรอ
อ่า ถ้าเราเนยทามือก่อนเนี่ย เวลาเราปั้นมันก็จะไม่ติดอ่ามันจะได้ลื่นๆ
มันจะได้ลื่นๆ
ไม่ติดมือ ทำให้เราปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ง่ายขึ้น
อ่า เราปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะมาคลุกกับมะพร้าว อีกหนึ่งรอบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
งั้นนี่ทำหน้าที่คลุกค่ะ เราทำหน้าที่ปั้นค่ะ
โอเค ช่วยกัน เหมือนขนมต้มมาก
มันหอมมาก จริงๆมันอาจจะเป็นขนมต้มเวอร์ชั่นอินเดียนะคะ
ๆเวอร์ชันอินเดียนะคะ
เรียบร้อยค่ะ ฝีมือของเราสองคน ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเคลียร์พื้นที่
ใช่แล้ว โอเค
แล้วเดี๋ยวมาตกแต่งขนมลาดูของเรากันค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับขนม
ลาดูมะพร้าว
ถูกต้องค่ะ
เหลือแค่ขั้นตอนการตกแต่งค่ะ ทองคำเปลว
อ่า แล้วก็จะแปะทองคำเปลวลงไปนะคะ
ใช่ ขอมีดค่ะ ลาดูมะพร้าวค่ะ อีกหนึ่งความประทับใจจากอินเดีย เมนูดีๆ จากเทศกาลดีๆ สำหรับเพื่อนดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะส่งต่อความสุขนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คืออยากให้คุณผู้ชมเอาลองไปทำให้คนที่อยากจะให้ความรู้สึกดีๆส่งต่อไปให้กับเขานะคะ ก็ลองไปทำดูเนาะ เพราะว่าก็ถือเป็นขนมที่ถือว่าเป็นความ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นขนมของความโชคดี
อื
เป็นขนมในเทศกาลที่แบบมงคลเนาะ
มใช่
อืม
ก็ถ้าไปทำนะคะ อร่อยไม่อร่อยยังไงก็มาพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่ามีเมนูอะไรอยากให้เราทำให้คุณผู้ชมดูก็พูดคุยกันได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราสองคนไปก่อนนะคะ
ได้เลย
กลับมาพบครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย